สวัสดีครับวันนี้พงศพัศ shop นะฮะจะนำผงสนิมที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเรามา test ให้กับลูกค้าที่ดูนะฮะว่า ผงขัดสนิมตราคนทุกนิ้วนะฮะ เป็นผงที่กำจัดสนิมขัดเคล็ดเงาโลหะต่างๆได้นะครับ วันนี้ผมได้เตรียมผงนะฮะเป็นผงตัว test นะฮะ ผงตัว test ตรงนี้ผมจะเทลงใส่ในฝาก่อนนะครับ ในปริมาณที่เราต้องการ test ให้ลูกค้าเห็นนะฮะ วิธีการใช้ผงขัดสนิมนะฮะ1เตรียมผง2เศษผ้ายีนหรือผ้าเก่า ที่มีความหนานะครับ วิธีการคือ นำเศษผ้ายีนนะมาม้วนเป็นลักษณะทรงกลมอย่างนี้นะครับ ม้วนเป็นทรงกลมหรือแล้วแต่ที่ลูกค้าถนัดจะหักครึ่งยังไงก็ได้นะแล้วเอาเศษผ้าตัวนี้มาชุบน้ำให้หมาดนะ ทีนี้ลูกค้าก็เตรียมน้ำไว้นะ ชุบให้หมาดแล้วก็บีบอย่างนี้ นะ นำเศษผ้าที่ชุบน้ำ มาแตะกับผงในปริมาณที่ต้องการนะครับ แล้วก็มานำขัดอันนี้เป็นราวตากผ้าเป็นอลูมิเนียมนะฮะสังเกตครับสนิมขึ้นแดงก่ำเลยนะฮะ ที่การใช้คือเอาผ้าขัดนะครับ ไม่ต้องแช่หรือหมักไว้นะหรือแช่กับหมักไว้ก็ดีนะฮะแต่นี่ผมขัดแบบสดๆให้ดูเลยนะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงด้านที่เป็นสนิมแดงก่ำนะ เราขัดไปเรื่อยๆนะเริ่มจะมีน้ำออกมานะครับ แล้วนะฮะสนิมก็ออกตามนะสังเกตนะฮะ ตอนซักผ้าตอนนี้สนิมจะค่อนข้างจะกินเยอะหน่อยนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงแต่รับรองออกครับ นี่ครับ ตัวของผงขัดสนิมนะฮะทำปฏิกิริยากับขณะที่มันมีน้ำมานะน้ำมาก็สนิมก็จะสึกกร่อนไปตามจะเป็นสังเกต ของสนิมจะเป็นสีแดงๆนะฮะ ผงข้อดีของผงขัดสนิมนะคือไม่ทำให้พื้นผิวเป็นรอยนะฮะ นะครับพอเราขัดได้ ปั๊บก็เราเอาน้ำสะอาดมาล้างดูนะครับ เห็นไหมครับ สนิมอย่างเมื่อกี้ที่แดงก่ำพอเราขัดแล้วปั๊บเริ่มมีการกัดนะฮะสังเกต เนื้อโลหะดีนะครับจะไม่มีการสึกกร่อนนะฮะ พูดง่ายผงเราจะไม่กัดเนื้อโลหะนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง